เฮ้ยมีคนมา มีคนมา
โหลมีคนมา
ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
เหี้ยจริงๆสวะ ให้กูไป ให้กูวิ่งหนีขับรถไม่รอ ปากนุ่มนิ่มด้วย
เหี้ยเราเน้นออกล่า
ข้าจะไปนวลเนี่ยไอ้
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย
เอ้ยเอา
น้องจะโดน ใช่ค่ะพี่ชาย
ลงไปยังอ่ะเออ
เฮ้ยสวะไอ้เหี้ยขึ้นมาดิ
นี่พี่เอานี่ไปเก็บให้หนูหน่อย
แล้วมึงโชว์เอาเหี้ยอะไรนะ
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวเรียก มึงไม่ฟังกูเลยอ่ะ
เติมมั่งอ่ะ หลบดิ
เติมได้
ไป
รถดีๆก็มีก็เอามอไซค์มา
ใครไม่เก่าไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่กูใส่หมดอะกูใส่ได้
ถามจริงถามจริง ถามจริง ถามจริง กูถามจริง กูถามจริง รถพังเหี้ย ไป ไปเหี้ยรถพัง ควาย
เฮ้ยมีคนมา มีคนมา
โหลมีคนมา
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัว
ไอ้เหี้ย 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 ไอ้สัสก็กลางเลยเหี้ย ไอ้เหี้ย มันมีแต่กำบังไอ้เหี้ย ไม่ยอมตาย ตะลุดตะลุด โอ้ยเหนื่อย โอ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยบอล ไอ้เหี้ยบอลโดนอุ้มไอ้เหี้ยบอลโดนอุ้มไอ้บอลโดนอุ้ม ไอ้เหี้ยบอลโดนอุ้ม ไอ้เหี้ยบอลโดนอุ้ม โอ้ยปวดแขนจ้ะ อุ้ย
ไอเรื่องปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอเรื่อง
ชอบแม่งจริงเลย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอลโดนอุ้ม
ไอ้เหี้ย
ใคร
อุ้มไปเขตไอ้เหี้ยพร
ใครโดน
ไอ้เหี้ยพร
เออ
ยังอยู่ไหนเพื่อน
พี่เหรอ
อยู่ไหนเพื่อนรัก
ไปพรโดนลาก
เอาดี
เออ
ที่ไหน
ไม่รู้
โหแล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย แล้วพี่ตามอยู่ไหม
ยัง
โหโง่แล้วมึงไม่ตามหรอพี่
ตามเหี้ยอะไรกูไม่รู้
โอ้โหมึงรู้อะไรบ้างไหมตอนเนี้ยไอ้เหี้ยชีวิตมึงอะ มารับหน่อยดิอยู่บ้าน
มันพี่ตามไปพรอยู่
โอเคโอเคโอเค ยังไงก็อยู่บ้านนะมีอะไรทักมา
เอ้ย น้องกูไปแล้วไอ้เหี้ย อะไรนะ ขับรถเล่น ฮะ ตีดิเพื่อน รอกัน ฮะ เนี่ยเหี้ยพอโดนอุ้มอยู่ เออ
ใครอุ้ม ฮะ
เฮ้ยฮัลโหลครับ ไม่ได้แต่แก
ครับ
นู้นอะ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไอพอโดนอุ้มเหรอ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ไปวนตึกมา
ปล่อยให้มันหายเลย
เฮ้ยนี่
ใครโดนใครโดน ใครโดนบอลอ
ไอพร
เขาอุ้มไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ไม่แล้วเราไม่ช่วยเพื่อนเหรอ
ปล่อยเลย
เดี๋ยว Bun Reuang
เฮ้ยผมเลยชอบเลยอ่ะ
อยากเล่นอยากเล่นเนี่ยกำลังตามหามันอุ้มขึ้นตึกไปอ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้มีหมอไปที่ตึกนะ
โอเค
อุ้มขึ้นตึก
ไปไหมไปไหมไปไหม
เดี๋ยวไปหาถามหมอก่อนถามหมอก่อน <laughs> ต้องการอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ ต้องการอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ เออ เฮ้ย สัตว์ใครทำน้องกู
รถพังหรือเปล่า
เฮ้ยฮัลโหลน้องผมมายังไงไอพรน่ะ ไอพร พรจ๋าพรอันนี้ขอนอนบ้านพร ไหนวะ
บาลาเขาเอามาแล้วหมอข้างหลัง ข้างหลังครับ
เฮ้ยใครทำไอพร ไอพรน้องรัก ไอตัน
เขามีเค้กกัน
ไอไม่เอามึงกูคนนึงอ่ะก็ไม่เอาเหมือนกัน
คุณอยู่บนป้ายรู้หรือเปล่า
เหี้ยจริงๆสวะ ให้กูไป ให้กูวิ่งหนีขับรถไม่รอ
เจอกันครับ
ยอมใจคนทิ้งยังไม่เอาทิ้งบนป้าย
เจ้าจินนี่จ๋า
โอ้โห ไม่คนละยำ ไม่เห็นมึงเหมือนเศษสวะเหี้ย
เหี้ยนรก
แต่ว่ามากเลยช่วงเนี้ย
ทำไมอ่ะเรานอนบ้างไหมเนี่ย
นอนเยอะดิ นอนเยอะไปดิ ใช่ นอนเยอะไป
ยิ่งโตยิ่งแบ๊วนะเรา
เฮ้ยเป็นคนรกอยู่แล้ว
เออ
ได้ไหม
ตายจริงบ้าจริง
ได้ครับ
ได้ค่ะ
บอลเซนดี้
ได้ครับ หมอ
เงานี้นุ่งเว้ยอย่างนี้ก็มีเรื่องอะสิใช่ไหม
ถูกต้องเดี๋ยวจินจะมา
ทำอะไรครับจะทำอะไร
ได้โอเค
จะยัดยาใช่ไหมจะยัดยาใช่ไหม
ไอ้ก็ไม่ต้องเอา
เฮ้ยเขาจะยัดยาผมพี่ ไม่เอาครับไม่เป็นไรครับ
ยาเข้าปาก
ไม่เป็นไรครับ
พูดมากไม่น่าแบบ
ยัดยาแล้วยัดปากได้ไหม
เออ
เอาไอ้หัวเหลืองนี่ออกไปจากเตียงผมสิ ขยะทิ้งร้อง
โอ้
มึงฝากดีแต่ใครไอ้ข้อศอกหมา
กูไม่ไปกับมึงแล้ว
เสียงเหมือนพี่แซม
กูไม่ไปกับมึงแล้วแค่นั้น
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยเราต้องแก้แค้นเว้ยแต่แม่งวิ่งลงมาโคตรเยอะเลย
เอาชื่อ Bun Reuang
แล้วมึงก็ขับไม่เอากูเลย
เออ
บีดีโอเวอร์
รู้ไหม เป็น10ตามกูมาแต่กูจุกแต่กูขึ้นรถพังเหี้ยโคตรควายเลย
เรื่อง
ใจเย็น
อะไรอ่ะ
แกล้งเราไปไหน
Everything you know is in your mind.